สวัสดีครับ วิถีบ้านเฮาครับผม กับผมบอยวิถีบ้านเฮามื้อนี้ เช้าๆครับ คือเก่าครับ อยู่นาครับ อยู่ไร่รัตนภิบูรณ์ครับ มื้อนี้สิพามาปลูกกล้วยครับ พอดีเพื่อนพี่คัมภีร์นะครับ ฝากกล้วยมาให้ครับ จากกรุงเทพฯครับ นนทบุรีพุ้นละ กล้วยมาสายพันธุ์ ก็มีหลายสายพันธุ์ครับ มีน้ำว้าเตี้ย มีรสทิพย์ มีเล็บมือนาง มีหยัง กาบองนะครับ พามาเบิ่งครับ นี่เป็นน้ำว้าเตี้ย น้ำว้าเตี้ย นี่ครับ ก็จะเตรียมหลุมรองพื้นนะครับ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม แล้วก็ สวัสดีครับ วิถีบ้านเฮาครับผม กับผมบอยวิถีบ้านเฮามื้อนี้ เช้าๆครับ คือเก่าครับ อยู่นาครับ อยู่ไร่รัตนภิบูรณ์ครับ มื้อนี้สิพามาปลูกกล้วยครับ พอดีเพื่อนพี่คัมภีร์นะครับ ฝากกล้วยมาให้ครับ จากกรุงเทพฯครับ นนทบุรีพุ้นละ กล้วยมาสายพันธุ์ มีหลายสายพันธุ์ครับ มีน้ำว้าเตี้ย มีรสทิพย์ มีเล็บมือนาง มีหยัง กาบองนะครับ พามาเบิ่งครับ นี่เป็นน้ำว้าเตี้ย น้ำว้าเตี้ย นี่ครับ ก็จะเตรียมหลุมรองพื้นนะครับ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม แล้วก็เอากล้วยลง ถ้าสิกลบด้วยดินครับ แล้วก็รดน้ำอีกรอบหนึ่งให้ชุ่ม แล้วก็สิกลบด้วยฟางครับ นี่สิเป็นพันธุ์ทิพย์รสครับนี่ มีหลายสายพันธุ์ครับ เพื่อนคัมภีร์ส่งมาให้จากกรุงเทพฯครับ มีทิพย์รสครับ มีกระบอง พันธุ์แปลกๆครับ เพิ่นว่า มีกล้วยพันธุ์แปลก อันนี้ก็พันธุ์ไข่พระทอง หรือไข่ตะบองนี่แหละครับ <laughs> บ่แน่ใจ บ่ค่อยชัดครับ พามาเบิ่งครับ กล้วยหลายสายพันธุ์ครับ มีเล็บมือนางก็มีครับ วิธีการปลูกครับ <coughs> มาที่ปลูกนี่ครับ สลับกันไปครับ สุดตุนเลยครับ นี่มาปลูกครับ เดี๋ยวติดตามชมครับ ครับหลังจากที่เรา บดก้นหลุม รองก้นหลุมเสร็จเอากล้วยมาวาง เราก็กลบดินธรรมดาจังซี่ครับ กลบดินธรรมดาเสร็จปุ๊บ ทีนี้เราก็เอาปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยมารอง ด้านบนอีกทีนึงครับนี่ ปุ๋ยมารองด้านบนอีกทีนึงครับ เห็นบ่ครับ ปุ๋ยมารองอีกทีนึง แล้วก็จัง รดน้ำ รดน้ำนะครับ รดน้ำแล้วก็เอาเฟืองกลบครับ เป็นอันว่าเสร็จครับ ที่การปลูกกล้วยสไตล์วิถีบ้านเฮาครับพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ทางช่องวิถีบ้านเฮาด้วยครับ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ วิธีการปลูกกล้วยครับพี่น้อง ไร่รัตนภิบูรณ์ครับผม หลังจากที่ เฮาใส่ปุ๋ย ปลูกเสร็จแล้วก็ถมดิน เฮาก็ใส่ปุ๋ยข้างบนอีกแล้วเฮาก็กลบด้วยฟางครับ กลบด้วยฟางหนึ่งรอบนะครับ รดน้ำนี่ครับ การปลูกกล้วยครับ ไร่รัตนภิบูรณ์ครับพี่น้อง ปลูกเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวรอติดตามชมครับ